สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องเนาะครับจังได้ก็รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง ครับเอาคลิปนี้ครับผม ในช่วงระยะเวลาที่ว่าอาจจะมีโค้งสุดท้ายปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้ เป็นคลิปพิเศษครับผมครับขออนุญาตปู่ครับก็คือเก่ามาเชียร์จะนำตัวเลข อ่าสี่ตัวพิเศษของปูนี่แหละครับผมครับมา ประกบเป็นเลขสามตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขสี่ตัววิเศษของปูนี่ครับ ที่ได้เฮ็ดข้อมูลสถิติขึ้นมาเนี่ยครับพี่น้องเนาะ ก็มีอยู่ อยู่สองสามงวดนะครับผมที่ วินหรือว่ากอดข้อกันมาทั้งสามตัวครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ก็มีความรู้สึกอยู่ครับผม คิดว่าอาจจะมาสามตัวได้ครับผมในเลขสี่ตัวเด่นของปูศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวกลับมาเชียร์จะพาพี่น้องประกบเป็นเลข สามตัวสี่คู่ได้ครับพี่น้องเนาะสามตัวสี่คู่ครับโดยเอาเลขปูสี่ตัววิเศษนี่แหละครับผมปูศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้องเนาะวิ่นกันเบิ้งครับผม เพราะว่าตามข้อมูลนะครับพี่น้องตามข้อมูลครับตั้งแต่ต้นปีมาครับพี่น้องเนาะ เลขสูตรนี่ เคยกอดข้อกันอยู่ครับพี่น้องกอดข้อกันมาก็คือ ในงวด หก เก้าศูนย์ สิบหกพฤษภาครับผมสิบหกพฤษภา ครับช่วงกลางปีครับพี่น้องเนาะ เลขออกหกเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ อ่าสูตรปู่ศรีสะเกษ มีเก้าศูนย์ห้าหกครับพี่น้องเนาะนี่คือมาสามตัวได้เลยครับผม แล้วก็ งวดวันที่สิบหก มิถุนาครับผมสิบหกมิถุนาครับสูตรนี้ เขา สามตัวคือกันครับพี่น้องเนาะ อ่าเลขออกห้าศูนย์สี่สามหนึ่งนะครับผม ขึ้นบนครับผมเขาบน อ่าเลขปูมีสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับสี่ห้าศูนย์หนึ่งเข้าห้าศูนย์สี่แล้วก็ ก็จากนั้นก็ มีเลขเบิ้ลนำครับพี่น้องเนาะหกหกสองสิครับผมเบิ้ล ครับเพิ่นก็มีหกเจ็ดสองสามครับหกหกห้าสิครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นเลขเบิ้ล เอาในคลิปนี้บ่ได้จับเลขเบิ้ลนะครับผมวิ่นแบบสามตัวครับพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ้งสถิติน้ำกันน้ำกระไดเด้อครับผม สี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษนี่ก็ จริงๆปู่ศรีสะเกษนี่ให้มาหลายงวดเลยเด้อครับผม แล้วรอกลางปีให้กันครับพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่า หนึ่งคือปู่มาอยู่กับเก่ามาเชียแล้วก็คือว่า บ่ค่อยดังนะครับผมบอกตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะจริงๆเลขเด่นสี่ตัวปู่นี่ อ่าให้มาโดนแล้วเด้อครับผมครับให้มาโดนแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี สามารถย้อนเบิ่งได้เด้อครับผมว่าปู่ให้ตั้งแต่งวดใด เก่ามาเชียร์กับ ประมาณสิบหกมิถุนาแล้วครับพี่น้องเนาะหรือว่าหนึ่งมิถุนา ประมาณนั้นแหละครับผมที่ปู่ ให้ตัวเด่นมาสี่ตัวนี้ ครับ ก็สำหรับว่างวดนี้ก็ถือว่า เป็นงวดสิ้น ปีครับพี่น้องเนาะสิ้นปี สูตรนี้จะเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะสิเดินดีบ่ครับก็มาเชื่อ รู้สึกว่า สูตรนี้ครับผมครับตั้งแต่ เฮ็ดเฮ็ดคลิปมา ครับบอกกับน้ำเชี่ยอยู่ครับผมว่า ไป ข้ามโค้งไปดูคือกันได้ครับพี่น้องข้ามโค้งดูแล้วก็ ถ้าข้ามโค้งดูจังซี่ครับพี่น้องเนาะ เลขไทยก็น่าจะมีครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพราะว่าสังเกตเบิ่งตั้งแต่ปล่อยเลขชุดนี้ไปศูนย์สี่สามเก้านี่ครับ ที่ปูประกบได้ สี่คู่ครับพี่น้องเนาะมีเก้าสาม เก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่นี่ครับผมครับออกไป ข้ามโค้งนี่ประมาณหลายงวดอยู่เด้อครับผม ล่าสุดนี่ก็ยังเก้าสี่อยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับก็มาเชียร์ก็เลยมีความ มั่นใจอยู่ครับผมว่า เลขสี่ตัววิเศษของปูนี่จังได้ก็ต้องมีให้เห็นรัฐบาลไทยครับ ก็เลย เป็นห่วงครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่ามาสามตัวจะเสียโอกาส ก็มาเชียร์กันเลยต้องวิ่นให้พี่น้องซี่เบิ่งเลยครับ จะได้เป็นเลขอ่า สี่ สี่คู่ครับพี่น้องเนาะสามตัวสี่คู่พี่น้องซี่ก็ลอง จับหมุนเอาเด้อครับผมครับอาจสิบ่ตรงหรืออาจสิตรงตามที่กองมาเชียร์ ประกบนี่เพราะว่ากองมาเชียร์ก็อิงเลขสองตัวปูครับพี่น้องเนาะส่วนหลักร้อยก็คือวิ่นกันในสี่ตัวเนี่ยแหละครับผม เอาครับพี่น้อง ลองไปเบิ่งน้ำกันครับผม จึงได้ก็ขอกราบขออนุญาตปูด้วยครับผมที่เอามาเฮ็ดเป็นเลขสามตัวแล้วก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ที่เขามารับชมรับฟังครับพี่น้องเนาะขอให้ได้สามตัวเด้อครับพี่น้องมีโชคมีลาภไปน้ำกัน ครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กับเก่ามาเชียร์กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลองแคปไปเบิ่งเด้อครับผมให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับตั้งแต่ต้นปี สิบเจ็ดมกราครับพี่น้องเนาะจนถึงสิบหกธันวาครับผม ต้นปีถึงปลายปีเลยครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ครับผมสี่ตัววิเศษของปู่ครับ ปู่ก็ได้ อ่าเฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ช่วงเดือน อ่าพฤษภามาเพิ่นละครับพี่น้องเนาะครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องนี่ไล่เบิ่งครับ เคยเคยเข้ามาสามตัวคืองวดนี้ครับผมสิบหกพฤษภานี่ครับพี่น้องเก้าศูนย์ห้าหก เลขออกหกเก้าศูนย์นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับ แล้วก็มางวดนี้ครับผมสิบหกมิถุนายนนี่ สี่ห้าศูนย์หนึ่งเลขออกห้าศูนย์สี่นี่ครับผมนี่ ครับสูตรนี้เด้อครับผม สูตรนี้ ก็มีเขามีรุดเด้อครับพี่น้องนี่มีรุดแน่ก็มีครับผมรุดก็มี ครับเขาก็มีแล้วก็ งวดก้อนนั้นก็รุดครับผมมาเขางวดที่ออกหกหนึ่งนี่ครับผมลงลาง เอาพี่น้องนี่ศูนย์สี่สามเก้าครับผมศูนย์สี่สามเก้า สูตรนี้ครับพี่น้องเนาะ หลายท่านก็น่าที่ทราบดีครับผม ก็ตรงกับอาจารย์ขอนแก่นนำครับศูนย์สี่สามเก้า ครับ เอาแคปไปเด้อครับพี่น้อง นี่คือเลขปูครับผมที่ให้ตั้งแต่เลขออกเลยครับผม โทรมาหาเก่ามาเชียร์เลย สามสี่เก้าศูนย์ครับ แล้วก็ปูประกบคูให้เป็นบนรางครับพี่น้องเนาะเพราะว่างวดว่างหัน ปูให้บนผันลงรางครับผมหกหนึ่ง ครับงวดนี้ก็เลยให้มาก เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ อันนี้คือเลขสูตรสูตรสี่ตัววิเศษเด้อครับพี่น้องครับผม สามสี่เก้าศูนย์ครับ เอา คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะขออนุญาตปู วินเป็นสามตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปไว้เด้อครับผมแคปไว้ แคปไว้เบิ้งไว้พิจารณา ก้าวมาเชียร์วิเคราะห์เลขจัดสามตัวบนเลขปู่ศรีสะเกษครับ ครับถ้าจะมาวิเคราะห์เลขสี่ตัวครับพี่น้องเนาะจะมีสามสี่เก้าศูนย์ สองตัวกับของปูนี่ครับพี่น้องเนาะเก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ สามตัว วิ่นเอาเลยครับพี่น้องเนาะ สี่เก้าสามนี่ครับผม ศูนย์เก้าสี่ครับ เก้าศูนย์สาม สามศูนย์สี่ ครับเลขสี่ตัวนี้พี่น้องที่ สามารถเอาไป กลับน้ำเด้อครับผมกลับน้ำ ครับ อาจจะมัก สามสี่เก้าของสี่ก็ได้ครับผม เก้าศูนย์สี่ครับ ศูนย์เก้าสาม หรือว่าสี่ศูนย์สามสี่ครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่า อย่าถิ่มในสี่ตัวนี้ครับผมเพราะว่าก็มาเชียร์วินให้แล้ว ครับ นี่แหละครับผม ที่ที่ประกบคูวินคือเอาอิงตามเลขสองตัวปูครับพี่น้องเนาะ เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ นี่แหละครับ เพราะว่าที่เขามาเชียร์บอกแล้วครับพี่น้อง ข้ามโค้งดูมากเลยครับผมชุดนี้ ครับ คิดว่าตรงมาออกไทยแน่นอนครับพี่น้องเนาะสิบนหรือล่างแหละปัญหาครับพี่น้อง ถ้าเป็นบนก็ลองเบิ่งสาม อ่าสามตัวนี้ พิจารณาเบิ่งครับอยากให้พี่น้องถือเลขครับผมบ่อยากให้ทีมสูตรนี้เพราะว่าก็เห็นเห็นอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะเดินดี ขนาดใดครับผม นี่ครับ หลายท่านที่ได้เบิ่งคลิปน้ำเชียร์จากอาจารย์ขอนแก่นครับผมก็มาเชียร์จากปู่ศรีสะเกษ ก็จะรู้ว่าสูตรนี้เดินดีครับพี่น้องเนาะครับ ครับพิจารณาเบิ่งดีๆ นี่ครับ งวดนี้ได้ ตามนี้แหละครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าถ้า ที่เป็นของน้ำเชี่ยนี่เพิ่นสิประกบทั้งหมดหกตัวเลยแล้วครับผมครับที่อยู่นี่ที่ขาดไปสิเป็น เก้าศูนย์แล้วก็ สามสี่ครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับผม เก้าศูนย์กับสามสี่แต่ว่าถ้าเล่นในสามตัวนี้ ถ้ามาครับผมถือว่า คุ้มครับคุ้ม เอา เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับแนวทางเลขวิเคราะห์สามตัว ครับปู่ศรีสะเกษเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีอีกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อครับผมถ้าพี่น้องมีทุนแน่ก็คือ ระวัง เก้าสิกลับหัวแค่นั้นแหละครับพี่น้องเนาะสิเป็นหกได้ครับแต่ว่าก็ขอให้มาตรงๆสิล่ะครับพี่น้องเนาะเก้าก็คือเก้าไปเลยครับผมครับ เอานี่ก็เอามา ให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะโดย อิงจากเลขสี่ตัววิเศษของปู่นี่แหละครับผมเพราะว่าเก่ามาเชียร์กะคือว่าล่ะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งมาหลายงวดแล้วที่ ฟังโค้งออกดูครับพี่น้องเนาะเลขสูตรนี้ ครับ ก็เลยเอามาคิดว่าจะต้องไหลมาไทยแน่นอนครับผมครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมคลิปนี้เป็นเพียงข้อมูลและก็แนวทางให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ